เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน
กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เรื่องของภาวะเศรษฐกิจเราบอกเลยว่า จะซื้อรถสักคัน
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับพี่
คิดแล้วคิดอีก
โหคิดหนักเลยครับ
ซื้อยังไงซื้อให้คุ้ม
ครับ
ซื้อรถอย่างไรแล้วใช้งานได้คุ้มค่า
ใช่ครับ
คุณเกณฑ์มีคำตอบไหม
อย่างน้อยครับเราต้องซื้อหนึ่งเลยเราต้องเลือกรถที่คุ้มกับการใช้งานของเราจริงๆและการรับประกันต้องคุ้มค่าจริงๆด้วยนะครับ
อ่าเพราะคนส่วนใหญ่ซื้อรถจะไม่มองเรื่องของการรับประกัน
อ่า ใช่ครับผม
มองว่าไอ้รุ่นนี้โดนชั้นชั้นแจกหนึ่งสองสามสี่
ใช่
คนนี้มีคำตอบ
อ่า
วันนี้มีคำตอบ
ใช่ครับผม
เราเชิญวิทยากรท่านหนึ่ง ท่านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
ครับด้านนี้เลยนะครับอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกที่รับชม Lifestyle Channel by Yamaha นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพิธีกรทั้งสองท่านนะครับคุณเกณฑ์และ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็พี่ลินนะครับผม
ครับ
ผมพัชระฤทธิเดชจากหน่วยงานเทคนิคสื่อสิ่งพิมพ์ฝ่ายบริการบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัดครับ
ยังไงครับ
วันนี้เรานำต้นทาง
ครับ
ของการเลือกซื้อรถจักรยานยนต์
ครับ
นอกจากโดนใจแล้วเนี่ย ก็ต้องคุ้มค่า
ใช่
คุ้มเงินที่เราจ่าย
ครับผม
อาจารย์คะ
ครับ
การซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ย การเลือกซื้อจริงๆแล้วเนี่ย เราควรมีเหตุผลอะไรก่อน
เหตุผลในการเลือกซื้อนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งดูตัวเองก่อน
อ่า
ในเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือชีวิต
อืม
เช่น รถจักรยานยนต์ที่คุณซื้อเนี่ยคุณต้องการหนักไปทางการใช้ใช้เพื่อทำงาน หรือ
อืม
ใช้เดินทางทั่วไป หรือใช้ท่องเที่ยว
อืม
รวมถึงแม้กระทั่งบางกลุ่มใช้เป็น toy หรือของเล่น คราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาขมวดปมสำหรับในกลุ่มพวกนี้อีกทีหนึ่งว่าเราสนใจที่จะใช้รถจักรยานยนต์คันต่อๆไปที่เราจะซื้อเนี่ยแบบไหนนะครับ ซึ่งรถจักรยานยนต์จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองตามภาพกว้างของ รถจักรยานยนต์ที่เราเห็นอยู่ในประเทศไทยก่อน หลักๆเนี่ยเราจะเห็นอยู่สองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน
ครับ
ซึ่งสายพานเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มของรถจักรยานยนต์ automatic ขับขี่ง่าย
automatic
ไม่ต้องอาควบคุมเรื่องของรอบรถ รอบเครื่องยนต์ หรือว่าการเปลี่ยนเกียร์
อืม
นะครับ ค่อนข้างจะนั่งสบาย
ครับ
กับรูปแบบที่สองเป็นการเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีการผ่านระบบทดเฟือง แล้วก็มีเกียร์
อืม
อีก เช่นมีสี่เกียร์ห้าเกียร์แล้วแต่รุ่นของรถไป รวมถึงเป็นประเภทแบบทั้งมีคลัตช์และไม่มีคลัตช์
อืม
ซึ่งพวกนี้ก็จะต้องมาขับขี่โดยค่อนข้างใช้ skill ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมรอบเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กับเกียร์ที่ใช้
ครับ
รวมถึงการประเมินสภาพถนนในการใช้เกียร์ใช้รอบเครื่องยนต์ต่างๆด้วย
เพราะฉะนั้นการเลือกรถจักรยานยนต์วันนี้ก็บอกตรงๆโจทย์ยากขึ้นมาอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับผม
ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าเรื่องของความคุ้มค่า
ใช่
คุ้มราคากับการที่ใช้
ครับ
และจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมติดตามชมต่อๆไปจากเทปนี้เป็นต้นไป คุณผู้ชมจะเห็นทริคบางอย่าง
ครับ
ในการเลือกซื้อรถ
อืม
ซึ่งเรากำลังจะให้อาจารย์เก่งเนี่ยอธิบายให้เราฟัง เพราะฉะนั้นการเลือกรถอย่างที่อาจารย์บอกว่าแบ่งเป็น เอ่อเหตุผลต่างๆแล้ว ในกรณีถ้าเกิดคนอยากจะซื้อรถจักรยานยนต์แบบ
ครับผม
around the world
อืม
คือครอบคลุมอย่างที่อาจารย์พูดทั้งหมดเลยใช้ในในชีวิตประจำวันก็ได้ ฉันใช้ในการทำงานก็ได้ ชั้นหนึ่งสองสามสี่ไปเที่ยวก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์นี้จะยากไหมอาจารย์
จริงๆก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า ทุกท่านเนี่ยก่อนที่จะซื้อเนี่ย มักจะมีช้อยอยู่ในใจระดับหนึ่งแล้วอ่าเพียงแต่ว่าหลายๆคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันจะตอบโจทย์ตัวเองไหมกับสองที่เราจะเห็นกันบางทีไปถามตามในกลุ่ม
อืม
Facebook ถามตามเว็บไซต์หรือว่าถามเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ย
รุ่นนี้ดีไหมอันนั้นอันไหนอะไรอย่างเงี้ย
บาง อ่า บางทีก็เหมือนกับอยากได้ข้อมูลเหตุผลสนับสนุนตัวเองหรืออยากได้พวก
อ่า
อืม
อ่า
คราวนี้เนี่ย มันก็เคยเจอกรณีอีกกรณีหนึ่ง
ครับผม
ประเภทที่ตั้งเป้าอยู่ในจิตใจแล้วว่าเออฉันอยากจะได้รถรุ่นนี้แต่พอไป test ได้จริงๆแล้ว ไม่ตอบโจทย์ตัวเอง
อืม
คำว่าไม่ตอบโจทย์เนี่ยจริงๆผมมองว่ามันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับผม หนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของอะไรอะ สมมุติเรามอง super sport อ่ามอง sport bike ไว้สักตัวหนึ่ง
อ่าครับ
ณปัจจุบันเรามี อาร์ สิบห้า เอ็ม หรือ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส
อ่า
อ่า
ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
สวย ถอดแบบมาจาก อาร์ วัน เป็นซีรีส์ R Series ลงมาเลยเป็นตระกูลของ Racing Sport แน่นอน
อ่าใช่
ทุกคนมองว่าเท่แต่พอไปขี่จริง
อ่า
อาจจะไม่ชอบเรื่องของ riding position เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าขับขี่แบบ racing เนี่ยมันต้องก้มนะ
ใช่
ปวดหลังนะ สอง วงเลี้ยวกว้าง
อืม
สาม ถ้าเกิดว่าคุณมาใช้ในพื้นที่ที่รถค่อนข้างติดการจราจรแออัดเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกไม่คล่องตัวในการที่ซิกแซกตามซอกรถต่างๆหรือว่าอะไรพวกนี้
อืม อาจจะเมื่อยได้
มันก็เลยจะกลายเป็นว่าชอบแต่ไม่แมทช์กับไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการ
มันก็เยอะนะแต่นอกจากเรื่องของการที่เราจะเลือกด้วยเหตุผลนี้แล้ว
เยอะครับพี่
เรายังมีอีกเหตุผลหนึ่ง
อะไรครับพี่
เรื่องของความคุ้มค่า
อ่าครับ
เรายังไม่พูดถึงคุ้มทุนนะ
อ่า
อ่าคราวนี้การเลือกรถให้มีความคุ้มค่าในทัศนคติของอาจารย์แล้วเนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำคุณผู้ชมยังไง
อืมความคุ้มค่าเนี่ย คำว่าคุ้มค่านี่ผมหมายถึงว่า เมื่อเรา จ่ายเงินออกไปก้อนหนึ่ง
อืม
เราได้ feedback อะไรกลับมาจากเงินก้อนนั้น
อืม
ด้วย อะไรก็ตามที่เราซื้อรถจักรยานยนต์ หรือว่าแม้แต่กระทั่งรถเก๋งเสื้อผ้าทุกอย่างเราคำว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจเป็นหลัก
อืม
เพียงแต่ว่าในจิตใจเนี่ยบางครั้งมันก็จะต้องตอบโจทย์กับเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วย
อืม
และจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายเหตุผลในการเลือกซื้อรถจักรยานยนต์สัปดาห์หน้า อาจารย์เก่งยังให้คำแนะนำกับเราอยู่อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ตอนนี้เวลาเราไม่พอ
วันนี้เราต้องขอบคุณสถานที่กันนะครับพี่
ก็ต้องขอ อ่าวันนี้เราต้องขอบคุณสถานที่นั่นคือศูนย์
อ่า
Yamaha Premium Service อยู่ที่ศรีนครินทร์นะคะ ใครที่ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha
ครับ
พูดง่ายๆว่าไม่ถึง สี่ร้อย ซีซี
ครับ
แวะมาที่นี่ให้การบริการได้สะดวกอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเบนซ์นะครับ ปัจจุบันขับโรบินฮูดนะครับผมที่เลือกใช้ Yamaha X-Max นะครับเพราะว่า ชอบครับเป็นรถ automatic ที่สวยครับขับสบาย ขับทางไกลดีครับแรงครับเร่งแซงได้ดังใจครับผมในการรับประกันห้าปี ห้าหมื่น โล ถือว่าโอเคครับศูนย์บริการดีครับอะไหล่ไม่แพง Yamaha รับประกันห้าปี ห้าหมื่น โล
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน